ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่สร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และสร้างเสริมพื้นฐานจิตใจ ให้มีสำนึกด้านคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต ในการดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ ทำให้เกิดความสมดุล และพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ชุมชนในตำบลเจริญสุขส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในด้านเกษตรกรรม ช่วยให้ได้ผลผลิตในการทำเกษตรกรรมที่หลากหลาย ซึ่งจะประกอบไปด้วยการปลูกพืชผักหลากหลายชนิด เช่น มะละกอ กล้วย มะเขือ พริก เป็นต้น ซึ่งเป็นพืชผักที่นิยมรับประทาน นอกเหนือจากการรับประทานยังสามารถนำมาจำหน่าย และนำมาเป็นอาหารให้กับสัตว์ที่เลี้ยงในพื้นที่ได้อีกด้วย เช่น การเพาะเลี้ยงเป็ด กบ ปลา เป็นต้น นอกจากชุมชนตำบลเจริญสุข จะมีรายได้จากการทำอาชีพเกษตรกรรมแล้ว ยังมีรายได้ตามฤดูกาลจากการหาของป่า จากป่าไม้ในชุมชน เช่น หน้าฝนก็จะมีรายได้จากการเก็บเห็ด หน้าแล้งก็จะมีรายได้จากการเก็บผักหวานและผักอื่นๆ ชุมชนตำบลเจริญสุข มีความผูกพันกับป่าไม้ในชุมชนเป็นอย่างมาก ดังนั้น ชุมชนตำบลเจริญสุขและชุมชนใกล้เคียง จึงต้องมีการอนุรักษ์ป่าไม้ และส่งเสริมการปลูกป่า ดังคำพูดที่ว่า เราดูแลป่า ป่าดูแลเรา เมื่อชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติแล้ว การรู้จักแบ่งปัน เอาคุณธรรมมาเติมลงไปในทางสายกลางนี้ สิ่งที่ชุมชนจะได้รับคือ จะเกิดความพอเพียง ความพอเหมาะ พอประมาณ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง และสามารถสร้างพลังเครือข่ายเข้มแข็ง ให้ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และสังคมในยุคปัจจุบันได้